ครับ สวัสดีครับนะ ตามสัญญาครับ ถ้าชงเสร็จจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งครับนะ นี่คือ Civic FE ครับนะ หนึ่งจุดห้า RS Turbo ครับนะ ตัวท็อปของเรามานะครับนะ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น นะ กับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับนะ สามารถฟรีดาวน์ได้ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน กว่าบาท ประมาณ หมื่นห้าพัน ไม่เกินนี้แน่นอน ใครอยากได้แค่ติดต่อมาครับนะ สวยๆ อย่างนี้หายากครับนะทำมันไว้ด้วยนะ แค่ หนึ่งพันห้าร้อย คันครับนะ ตัว rare item คนเก็บนะ รีบๆเลยครับ ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะ สามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันครับนะ ไม่จำเป็นต้องมาดูรถตัวจริงครับ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับนะ ส่วนป้ายทะเบียนเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้ รายละเอียดรอบคันเดี๋ยวชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับนะแมนน้อยเพชรยนต์นะ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับนะทำตามสัญญาครับนะ ที่ว่าถ้ารถชงเสร็จแล้วจะมาถ่ายให้อีกรอบหนึ่งก่อนหน้านี้ผมถ่ายไปตอนเมื่อที่รถเข้ามาใหม่นะ ก็สภาพเดิมๆสภาพแจ่มๆแรกเข้าเป็นแบบนั้นเลย คันนี้เหมือนกันนะ คันนี้พอชงเสร็จแล้วบอกเลยว่าไม่ได้ทำอะไรเยอะครับนะ ล้างแค่นั้น แล้วก็ทำความสะอาดภายในถอดเบาะออกดูดฝุ่นออกให้หมดให้หมดนะ นี่คือการชงของเราครับ ถอดล้อออกสี่ล้อทำความสะอาดตรงดิสเบรกนะ แล้วก็ตัวปั๊มนะครับนะ มีการหล่อลื่นอะไรต่างๆ service ต่างๆ เพื่อให้แบบว่าลูกค้าเอาไปแล้ว สามารถใช้งานได้ปกตินะ ไม่ให้เกิดอันตรายไม่ให้เกิดความปลอดภัย แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเรียบร้อยครับ ลูกค้าสามารถไปนับหนึ่งใหม่ได้เลยนะครับนะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับนะ นี่คือ Honda Civic ครับนะ ตัว FE นะ ตัว FE ตัว หนึ่งจุดห้า RS Turbo ครับนะ ตัว Rare Item ปี สองพันยี่สิบสอง ทำมาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คันครับ อยู่กับผมแล้วครับ หนึ่ง คันนะ เป็นป้ายทะเบียนชลบุรี ใครอยากได้คันนี้นะ ติดต่อมา เดี๋ยวป้ายทะเบียนผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ เพราะว่าทุกคันต้องเปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพก่อนนะ เดี๋ยวป้ายทะเบียนนี้เดี๋ยวจัดการให้ครับนะ ตัวนี้ก็เป็นตัว rare item อีกตัวหนึ่งครับนะ ที่ตามหากันนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าครับนะ ใหญ่ขึ้นเตี้ยลงนะ กว้างขึ้น คันนี้เหมือนกับที่ผมบอกไปคลิปก่อนหน้านี้ครับนะ สวยๆเลย ด้านหน้าให้ดูก่อนเป็น Full แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยครับนะ ตัวด้านหน้ามาพร้อมกับตัว Daytime ครับนะ ที่เป็นแบบนี้ครับ นี่นะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ ของตัวไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยครับนะ สีสวยไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อย เป็นสปอตไลท์ แอล อี ดี นะ สีสวยอย่างนี้หายากครับนะ เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ ในส่วนของตัว อาร์ เอส ด้านหน้าครับนะบ่งบอกว่าตัวนี้ค่าคือตัวท็อปนะครับนะ สวยมาก แล้วก็ตัว กระจังครับนะหน้าโหดๆแบบนี้เลยสันเหลี่ยมคมๆนะครับนะชงแล้วสวยมากนะอยากได้สักคันเลยสำหรับผมนะ อ่าอยากได้มากนะสันเหลี่ยมคมๆอย่างนี้หาดูยากครับนะ แล้วก็ตัวล้อสวยๆนะผมขออนุญาตให้ดูล้อแม็กครับนะล้อแม็กเป็นแม็กสีดำครับนะนี่ไม่ใช่แม็กแต่งนะครับนะแม็กออกจากโรงงานเลยเป็นตัวพิเศษที่ทำมารถสีขาวแม็กสีดำครับนะจะไม่ใช่ปัดเงาหรือสี two-tone นะเป็นสีดำล้วนเลยครับสวยมากอ่าพร้อมกับยางปีของเขาเลยนะเป็นยางอ่าผมดูให้นะ Bridgestone นะปี สองพันยี่สิบสอง ติดมากับตัวรถยังสามารถใช้งานได้อีกยาวภายในซุ้มล้อไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะผมถ่ายตอนหกโมงเย็น นะแต่ให้ดูก่อนนะ อ่าโอเคสีสวยครับนะ สีสวยครับนะอ่าแล้วก็มีเลนส์วอตให้แล้วเรียบร้อยครับนะกระจกสีดำตัดกับสีขาวถือว่าสวยถือว่าโอเคนะพร้อมกับกันศาสตร์ครับนะแจ่มๆทั้งสี่ประตูตัวกระจกของแท้ Honda โอ้โหผมดูให้รอบคันแล้วกระจกแท้ไม่ใช่ว่าแตกที่ไหนแล้วเอามาใส่ได้นะไม่ใช่นะครับนะสันเหลี่ยมคมๆครับฝั่งซ้ายให้ดูก่อนแสงที่กระทบกับตัวรถนี่เงาสุดพร้อมกับสปอยเลอร์สีดำตัดกับสีขาวนะให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นไฟด้านหลังครับนะไม่มีจุดไอน้ำ นะผมให้ดูก่อนนะถ้ามีจุดไอน้ำแสดงว่าคันนั้นมีจุดแตกอากาศเข้าไปได้เกิด condense ภายในนะคันนี้บอกเลยว่าไม่มีครับนะจอด้านหลัง ตัวเลนด้านหลังนะของกล้องด้านหลังครับนะกล้องใสๆครับ ให้ดูก่อนนี่เลยกล้องหลังเขาโคตรชัด ด้านหลังกับด้านหน้าไม่มีชนหนักมาแน่นอนใครที่ดูนะที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้นะสภาพแรกเข้าแบบนั้นเลยนะสภาพแรกเข้าโคตรสวยนะแล้วก็สันเหลี่ยมของฝั่งขวาครับนะนี่นะ แสงอาทิตย์กระทบกับตัวรถครับนะโอ้โหแจ่มๆอย่างนี้หาดูยากนะย้ำอีกทีว่าเป็นแต่อ่าเป็นตัวนะไม่ใช่เป็นแต่ <laughs> เป็นตัว rare item ครับนะทำมาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คันนะใครนะเป็นนักเก็บสะสมครับนะต้องเก็บเลยเพราะว่าเครื่องเป็นเครื่องตัวใหม่ด้วยนะ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบก็สีสวยครับนะล้อแม็กสวยทั้งสี่ล้อเลยนะครับนะคลิปนี้อาจจะไปไวหน่อยครับนะเพราะคันนี้ผมเคยถ่ายมาให้แล้วแต่จะถ่ายภายในให้ดูนะจะได้ถ่ายภายในให้ดู นะด้านในให้ดูก่อน นี่ครับนะโหไฟของเขานะเห็นดวงเล็กๆขนาดนั้นนะสว่างมากครับนะให้ดูภายในก่อนอ่าเป็นเบาะหนังครับนะตัดกับหนังกลับนะเขาสลับกันนะครับนะผมให้ดูก่อนนี่หนังแท้นี่เป็นหนังกลับนะก็ถือว่าโอเคถือว่าทำมาสวยนะเพื่อระบายความร้อนได้ด้วยในตัวนะนี่คือเหตุผลของเขาที่เขาไม่ทำเป็นหนังเต็มใบมาไอตัวหนังกลับนี้สามารถระบายความร้อนได้นะครับนะก็ถือว่าโอเคนะเบาะหน้าโคตรใหญ่ครับนะ เป็นเบาะหน้าทรงสปอร์ตครับนะรับสรีระแล้วเรียบร้อยนั่งสบายมากแล้วก็ตัวมือจับของเขานะ นะสปอร์ตไหมเต็มใบนะมือจับของเขานะอ่าเต็มใบเลยตรงนี้เป็นสีดำนะตรงนี้เป็น soft touch ครับนะไล่ตะเข็บสีขาวนะ ย้ำอีกทีว่านี่คือ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Turbo นะ ตัว เอฟ อี ของเรามาแล้วครับนะทำมาน้อยด้วยนะ ทำมาน้อยด้วย เชื่อว่าในอนาคตราคาไม่น่าไม่ไม่น่าต่ำกว่าสองล้านครับนะ ซื้อตอนนี้ไปคุ้มแน่นอนครับนะ เพราะทำมาน้อยนะ แล้วก็ด้านข้างตัวประตูครับนะด้านหน้าครับนะมีสีแดงตัดนะให้ความทรงสปอร์ตยิ่งขึ้น ให้ดูเลยตรงนี้เป็นสีดำครับนะเป็นสีดำเป็น no black แล้วก็พร้อมกับตัวกระจกด้านหน้าเป็นออโต้คู่แล้วเรียบร้อยมี central lock ให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกครับเป็นกระจกพับข้างปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยพับออกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย ในส่วนของเปิดฝาท้ายครับนะ ตรงนี้เป็นไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะโอ้โหนะเบาะปรับไฟฟ้าด้วยพวงมาลัย multifunction แจ่มๆอย่างนี้หายากด้านในอย่างกับยานอวกาศนะ ผมขอเดินเข้าไปภายในก่อน นะ อ่าด้านล่างตรงนี้ครับนะมีสแตนเลสเขียนคำว่า Civic ครับนะเป็นอ่าสแตนเลสสามศูนย์สี่ของแท้ครับนะอาจจะมีฝุ่นมีอะไรหน่อยคนรีวิวเยอะไปหน่อยนะแต่ถ้าได้ชงบอกเลยว่า อ่าไม่ใช่ถ้าได้ทำความสะอาดอีกรอบนึงบอกเลยว่า แจ่มแน่นอนลูกค้ารับรถต้องได้รถเหมือนป้ายแดงนะอันนี้ผมอ่าการันตีได้นะ ตัวบานพับครับนะทั้งบนและล่างอยู่ในสภาพดีครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะด้านล่างครับนะมีจุด ให้ดูนะกันล้อฟรีครับนะนี่ อะไรนะอันนี้ เขาเรียกอะไรนะปรับแสงปรับแสงตัวหน้าจอแสดงผลข้อมูลนะมีให้เหมือนกันโอ้โหจะสปอร์ตไปไหนครับนะที่ปรับแอร์ของเขานะ ปรับได้สามร้อยหกสิบองศานะจะแปดสิบไม่ได้นะ โอเคมา ครับในส่วนของพวงมาลัยนะก็ถือว่าโอเคนะถือว่าสวยๆครับนะสันเหลี่ยมคมๆนะ ให้ดูก่อนครับรอยแหวนแทบไม่มีเลยนะ มี paddle shift ให้แล้วเรียบร้อยครับนะสำหรับคนอยากเล่นหมวดสปอร์ตหรือหมวด manual ครับนะในส่วนฝั่งซ้ายฝั่งฝั่งซ้ายแหละนะฝั่งฝั่งซ้ายนะ การควบคุมของหน้าจอแสดงผลข้อมูลมาหน้าจอขนาดสิบนิ้วนะ สิบจุดสอง นิ้วถือว่าโอเคถือว่าให้มาดีให้มาเยอะนะมีระบบอ่ะอยู่ในเลนแล้วเรียบร้อยครับ cruise control ครับนะระบบล็อกความเร็วมีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะระบบการรถออกจากนอกเลนก็มีมาให้เหมือนกันนะเป็นระบบแจ้งเตือนครับนะมีมาให้แล้วเหมือนกันสวยๆอย่างนี้หาดูยากครับนะอยากได้แค่ติดต่อมาครับ ขออนุญาตเข้าด้านในตัวรถครับนะ จะได้เห็นกันชัดๆนะผมขออนุญาตเปิด ประตูไว้แล้วกันนะอาจจะมืดแล้วนะแสงอาจจะไม่พอ โอ้โหดูหน้าจอดิครับนะ เป็นหน้าจอทัชอ่าไม่ใช่ทัชสกรีนครับเป็นหน้าจอดิจิตอลครับเต็มใบนะ บอกเลยว่าเต็มใบครับนะ อ่านะแล้วก็มีรูปรถให้ดูครับนะสวยๆอย่างนี้เลยตีไฟเลี้ยว รถก็ตีไฟเลี้ยวด้วยครับนะ ออกนะตีอีกฝั่งหนึ่งรถก็ตีไฟเลี้ยวด้วยครับนะแจ่มๆทำมาให้ดูเห็นแล้วชัดๆอย่างนี้เลยสวยๆนะนี่เป็นคือการปิดไฟหน้าครับนะเปิดไฟหน้า นะ ให้ดูก่อนนี่ครับเปิดไฟหน้าของเขาก็จะเปิดด้วยนะอ่าผมไม่คาดเข็มขัดเขาก็จะบอกไม่คาดเข็มขัดนี่คือ อ่าเขาเรียกอะไรนะ ความล้ำของเขานะความล้ำของเขานะแล้วก็ภายในหน้าจอถือว่าสวยถือว่าทำมาดีนะทำมาเหมือนคู่แข่งของเขาเลยนะครับนะ ถือว่าบางบางทัศน ทัศนวิสัยไหมลิ้นพันกัน ไม่บังนะผมสูงร้อยเจ็ดสิบนะผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้า อยู่ประมาณนี้นะที่ผมเห็นนะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะนะจะอยู่ประมาณนี้ ไม่บังแน่นอนนะกำลังโอเคนะเพราะว่าตัวเบาะนี้สามารถปรับขึ้นได้อีกนะแล้วก็ตัวนี้ครับนะ แอล อี ดี โอ้โหแสบตาเลยนะ แสบตาเลยสว่างมากครับนะตรงนี้ครับนะโอ้โหเหมือนห้องนั่งเล่นนะ ไฟลงมาตรงนี้ครับนะเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยตัว Drive Mode ครับนะหมวด Econ หมวดอะไรต่างๆมีมาให้ครับนะขออนุญาตนี่ครับนะอันนี้คือสปอร์ตสีแดงนะ เอาลงมานะหมวด normal นะแล้วก็ Econ นะครับนะก็ถือว่าโอเคถือว่าทำมาสวยนะ ตรงนี้บอกเลยว่านี่เขามีจอดิจิตอลเล็กๆในในนี้ของเขาด้วยนะเวลาปรับ โอ้โหจะสปอร์ตไปไหนครับนะคอนโซลสวยๆครับมามีมาให้แล้วเรียบร้อยแอร์แบ็กเจ็ดใบไม่ต้องไปพูดถึงครับนะระบบความปลอดภัยจัดมาเต็มกุญแจเป็นแบบใหม่แล้วเรียบร้อยครับนะ โอ้โหเป็นทรงเป็นเหลี่ยมยิ่งขึ้นนะอันนี้แค่อยู่ในซิลิโคนนะ ยังสวยขนาดนี้นะข้างใน โอ้โหสวยมากนะอ่าก็ใส่ซิลิโคนไว้ดีกว่านะกันรอยกันอะไรเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะภายในมีอะไรมั่งอ่ามีที่วางเหรียญใส่เหรียญนะตรงนี้สามารถแกะออกได้นะแกะออกได้ตรงนี้ก็ถือว่ากว้างขวางเลยถือว่าโอเค เอช ดี เอ็ม ไอ มีครับนะ Charger Wireless ครับนะมีให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ยู เอส บี มีมาให้เหมือนกัน ดี ซี สองโวลต์ครับนะหนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ max ให้มาถือว่าโอเคถือว่าให้มาเยอะนะถือว่าให้มาเยอะเลยในส่วนนี้ แล้วก็ขออนุญาตปิดไฟแป๊บหนึ่งนะจะได้เห็นกันนะครับนะตัวเบาะถือว่าใหญ่ๆไปเลยนะเป็นเบาะรับสรีระเข้ารูปครับนะแจ่มไหมเป็นหนังกลับนะนี่คือข้อเสียของหนังกลับครับนะ เอามือลูบมันหายนะนี่ครับเอามือเอามือลูบหายนะ มันไม่ได้สกปรกนะมันเป็นหนังกลับเหมือนหนังเลยนะเขาเรียกหนังเลยนะหนังฮอลแลนด์นะไอ้ผ้าฮอลแลนด์นะผ้าฮอลแลนด์คล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับนะถือว่าโอเคนะไม่อยากให้รถเก็บความร้อนเยอะ นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันนะอีกรอบหนึ่ง อ่าขออนุญาตแล้วก็ขออนุญาตเปิดฝากระโปรง ดับรถครับนะว่าจะอยู่ในสภาพไหนอะไรยังไงนะ มาในส่วนของฝากระโปรงครับนี่เลย ถือว่ากว้างขวางครับนะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลยประมาณสี่ใบนะใบใหญ่ๆนะพื้นที่เหลือๆด้วยแล้วก็ภายในเป็นยังไงครับนะ ขออนุญาตดูเลยนะล้ออะไรครับนะมีให้พร้อมแล้วเรียบร้อยครับนะเป็นล้อกระทะ เป็นล้อกระทะนะให้ดูก่อนนี่ครับนะเป็นล้อกระทะชุดแม่แรงอะไรอยู่ครบปกติชุดลากจูงอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะอุปกรณ์ลากจูงมีให้คันไหนไม่มีต้องทวงผมนะทุกต้องมีให้ทุกคันนะต้องมีให้ทุกคัน ในส่วนนี้นะถือว่าแจ่มๆสวยๆ สันเหลี่ยมคมๆหัวน็อตให้ดูก่อนนี่นะหัวน็อตคมๆนะหัวน็อตคมๆสวยๆนะ อ่าทำมาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คันนะอยากได้ติดต่อมาเบอร์โทรศัพท์กับไลน์อยู่ด้านล่างแล้วนะสามารถติดต่อหาผมได้ครับนะศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด หนึ่ง สองนะแล้วก็ในส่วนของไลน์ครับนะก็บล็อกแมนครับนะเก้าหกสามารถติดต่อมาได้โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับระดับแรกก่อนเลยมาดูที่ฝากระโปรงครับนะว่าจะสีสวยแจ่มๆขนาดไหนหัวน็อตคมกริบครับนะ ตัวพับครับนะนี่คือระบบ safety ของเขาครับเวลาโดนชนฝากระโปรงจะพับนะนี่คืออ่า safety ของเขานะเพื่อไม่ให้ฝากระโปรงกระแทกอ่าคนขับแล้วก็คนนั่งข้างนะนี่คือระบบ safety ของเขาถือว่าทำมาดีครับนะแล้วก็ตัว ดักลมนะตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางครับนะสันเหลี่ยมคมๆตรงนี้จำเป็นต้องแตกครับนะเพราะว่าเป็นตัวจุดที่กระแทกนะครับนะมีมาให้แล้วเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตบอกเลยว่าคมกริบทั้งสองฝั่งนะซุ้มโช้คสวยๆแบบนี้คานข้างครับนะกับคานหน้าหม้อน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมอยู่แล้วครับนะนี่คือสภาพที่ทำความสะอาดแล้วครับนะแตกต่างจากตัวที่ผมดูไหมตอนแรกนะที่ผมก่อนก่อนจะชงนะ ที่เอามาถ่ายตอนนั้นกลัวจองไม่ทันกันนะคลิปนี้เหมือนกันนะครับนะ ก็ยังไม่ติดจองเพราะอะไรเพราะเพิ่งหลุดจองมานะลูกค้าไปต่อไม่ได้ครับนะเพราะเครดิตนะไม่บอก ไม่บอกเซลล์ทั้งหมดครับนะไปทำมาจากเต็นท์อื่นครับนะไปจัดไฟแนนซ์มาจากเต็นท์อื่นแล้วติดแท็กมาไม่บอกผมนะ ไม่ผ่านครับนะมีอะไรบอกผมตรงๆครับผมไม่ได้มีเฉพาะแบรนด์หลักนะไม่ใช่ไม่ได้มีเฉพาะตัวธนาคารหลักนะผมมีธนาคารรองผมมีไฟแนนซ์กว่าสิบไฟแนนซ์เลยแค่บอกมาตรงๆครับนะเดี๋ยวผมพาไปมาปรึกษาหาทางออกช่วยกันครับนะในส่วนนี้ครับนะตัวเครื่องของเขาเป็นสี่สูบสิบหกวาล์วขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ม้าถือว่าโอเคนะอัตราการประหยัดน้ำมันครับนะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลต่อลิตรนะถือว่าโอเคนะ อยู่กลางๆเลยเครื่อง หนึ่งจุดห้า สิบเจ็ดจุดสอง กิโลต่อลิตรถือว่าโคตรประหยัดครับนะนี่คือตัว rare item อีกตัวหนึ่งครับนะใครอยากได้ติดต่อมาเบอร์โทรศัพท์กับอยู่ด้านล่างแล้วนะ อ่าสวยๆอย่างนี้หายากครับนะ แล้วก็ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับนะ ใครอยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะติดต่อมาได้ครับนะโอเคขอแค่บอกบอกกันนะลูกค้าอยากได้รถผมก็อยากขายรถนะความรู้สึกมีกันทั้งสองคนนะ แล้วก็ถามมาว่าตัวเองอยากอะไรนะถ้าติดต่อมาทางไลน์ผมอาจจะไม่ค่อยเห็นนะให้โทรมาให้โทรมาถ้าอยากได้จริงๆให้โทรมานะเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ